ยังนั่งกินอยู่นี่นะ ก็เฮ็ดงานได้นี่ อืมว่ามันกินซื่อๆว่ามันกินฟรีๆได้นี่เฮ็ดงานได้นี่อ๋อ มองไง เฮ็ดงานคักๆได้นี่ กินอยู่นี่กินให้เบิ้งกินโซ่อยู่เนี่ยกินสมกสรวดตาสวดอยู่เนี่ย งานนี่นี่เป็นงานของเขาอืม ผู้เราว่า กินข้าวมกสลดตาสวดส่องกระจกบ้างไหมนั่นก็ส่องอยู่นะกินกับเบิ้งเจ้าของนี่มันเป็นกล้องกล้องหันหน้ามาหาเจ้าของ กินอิ่มแล้วก็ไปตัดต่อคลิปเห็นเจ้าของกินหู้จักเจ้าของเว่าอืมเป็นบ้าดิกินข้าวบ่เบิ้งเจ้าของเนี่ยเบิ้งนี่เนี่ยเบิ้งชั่วมือแล้วเนาะอืมเป็นงานของเขาด้วยเนี่ย อืม เฮ็ดได้คือเขาก่อนจังของมาว่าเขาเด้ออืม สิบอกไง นี่งานคักๆเด่นบ่กินโซ่นี่บ่ อืม เป็นงานงานสบายอืม ผู้ลางคนบอกว่า งานสบายหาเงินง่าย ขายยาบ้า ขายยาเสพติด ไปขายรถซู อืม ตำรวจจับคือเขาว่าเห็นติเอาข้าวกันทึดๆอืม อืม มันได้เงินเร็ว ได้เงินดีอืม ขายยาบ้าตำรวจจับคือเขาติดคุกอีกอืม มา เดือดร้อนญาติพี่น้องไปหาเงินประกันอีกว่าเห็นติแม่เฒ่า อายุเท่าไหร่อายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ อืมมันมีงานเฮ็ดมีรายได้ เฮ็ดงานหนักก็บ่ได้แล้วอืม ไม่ให้กินเป็นโซ่ได้ผู้ใดเฒ่าๆคือยายชมพู่นี่ เฮ็ดงานหนักบ่ได้เฮ็ดกินเป็นโซ่เลย ไม่ต้องไปคิดสั้นไปขายยาบกยาบ้าไม่ต้องไปคิดสั้นที่ไปขายยาเสพติดเนี่ยเฮ็ดงานคือยายชมพู่เนี่ยกินโซ่เนี่ย แขวว่องๆแขวร้อนๆนี่เฮ็ดงานหนักบ่ได้ มีโทรศัพท์อยู่แล้วเห็นปะอืมพวกที่ได้ยันพูดดีๆเนี่ยมีโทรศัพท์กัน มันไม่ใช่งานกินโซ่ ไม่ใช่ไปขายยาเสพติด ขายยาเสพติดมันได้เงินง่ายมันรวยเร็วแต่มันโดนจับ บ่เห็นติเสียโป้เสียโป้ติดคุกอยู่นั่น อืมเห็นปะ ยังยาเสพติดยังพนันออนไลน์มันสิมันรวยเร็ว อืม ก็ว่า ขนนจับมันก็ติดคุกยาว เห็นปะตัวอย่างมันมีให้เบื้องหลาย อืมทางที่ดีมันจะกินกินโซ่ งานบริสุทธิ์ผุดพอง กินสกมกสุรวดตาสวดกินประโลดสไตล์ไผสไตล์มันอืม โดนด่ากับสามมันตอกคนที่ด่ากับบ่ได้เงินน้ำเฮาดอกอืมมันบ่ คิดก็ได้ชมพู่เนี่ยมันสบาย กินแล้วกับตีดักใส่พัดลมขันมันร้อนขันมันหนาวก็ไปตีดักใส่เครื่องทำความอุ่น ดูนั่นตัวอืมอันนี้ก็หัวก็ตื่น อืมนะคะกำลังตีเลย ตื่นมาบ่ายโมงพี่น้อง จะหนี นอนกอดกันกับผัวอากาศมันเป็นใจอากาศเป็นตะเสียตัวอืมฝนตก นอนกอดกันกับผัวตื่นมาบ่ายโมงอาบน้ำมากินข้าวโซ่เซยไปแล้วอืม เป็นสั่นได้เลยเนาะ น้ำสบาย อืม อย่าลืม ผู้ใดสนใจครีม สั่งมา อืม น่าสวยน่าใสน่าขาวเจ้าพกคือยายสมบูรณ์ อืม ผู้ใดอยากได้ขนมเส้น แห้ง สมุนไพรอบแห้ง ทักมาหายายผู้ ได้เลยอืมยายผู้โพสต์อยู่ในเพจแล้ว ทักมาอืม มา จะได้อยู่ดีกินแซ่บกินนัว อืม แซ่บรู้เรื่องจริงอยู่ ปูอัด อืม อืม ปูอัดปูอัด ใคร เข้าใจนะปาก เนี่ยแต่ให้สอนหน่อยนะ ง่ายๆกันแล้วเถ่าๆกันแล้วพวกเราก็อยู่เขาวัดเขาว่า อืม เขาวัดเขาว่ายังเขียนมาด่าเขาเมนมาด่าเขาอยู่ ก็สิเขาหาสแต็กเลย เขาวัดเขาว่าลำปงมาได้ อืม มันกับบาป เขาวัดก็ไปนินทาเขาออกจากวัดก็มาเบิ่งคลิปวิดีโอก็มาด่าเขา ได้แต่บาปหรออืมสู่คนว่าเขาวัดบ่ได้ยันพูดว่าเขาวัด อืม สบายมากเลย กูจะคว่ำกว่าคนเขาวัดอีก เขาวัดอะไรหยองอืม บอกเขา ได้แต่บาป อืม ผู้ลงคนไปวัดกลับมาบ้าน มาด่าลูกด่าผัวอีก ได้ยังไงได้บาปคือเก่าอืม มา จังซั่น อืม รถอืมให้พี่ได้จำพูสบาย อืมนอนตื่นสวย ตื่นมาบ่เห็นฮอดลูกลูกไปเฮ็ดงาน สบายอืม หิวก็กินกินอิ่มก็ไปไม่ต้องไล่ อืม อืม รถอืม อืมฝนตก ชิมิชิมิอยู่ อยากรวยอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีชีวิตแล้วสแมนแตนเหมือนยายชมพูทำงานได้อืม น่าจะไปว่าเห็นคนรวยเห็นงาน ไปว่าเขา บ่แม่นเด้ อืมเขาต้องชื่นชม เขาต้องชื่นชมยันผู้นี้ ผู้ใดเป็นคนดียันผู้ชื่นชมหมดสนับสนุนหมดอืม ยายพุ่นด่าแต่คนเลว ด่าแต่คนเลวคนขี้ข้านสันหลังยาว คนแบบว่าคนเห็นแก่โตคนขี้อิจฉายันพูดด่าแม่มันหลด อืมจะพูดได้ขยันทำมาหากินอืมไม่มีใครจะหรอกโอ้ยยันพูดยกมือไหว อืมถ่วมหัวเลย ถ้าจุขอให้เจริญเจริญร่ำร่ำรวยรวยอืม ดีแล้วจะไปอิจฉาเขา เขามีเงิน เขามีเงินลงทุนเขารวย เขาเห็นเขาได้ดีเขาก็ยกมือไหวเตี้ย เขาจะได้คือเขาอืมแล้วไปอิจฉาเขาเขามีแรงเขามีกำลังเขาความสามารถของเขาล้วนๆเขาต้องชื่นชมสรรเสริญเขา นี่ตัว เมื่อมาเห็นคนรวยเห็นงานงงงงงงแต่งตัวมอซอ